ค่าสายตาอย่างเดียวบอกคุณไม่ได้หรอกค่ะว่าทำเลสิกและ SMILE ได้หรือเปล่า ต้องดูความหนากระจกตาด้วย ความหนาอย่างเดียวไม่พอต้องดูรูปร่างด้วยนะคะ หลายคนทักมาถามหมอเยอะมากเลยค่ะว่าค่าสายตาเท่านั้นเท่านี้จะสามารถทำเลสิกจะสามารถทำ SMILE ได้หรือเปล่า วันนี้นะคะ หมอก็เลยจะพามาดูเครื่องวิเคราะห์ความหนาและก็รูปร่างของกระจกตา ซึ่งคนที่จะทำเลสิกและ SMILE จะต้องมาผ่านเครื่องนี้ทุกคนว่าความหนาเป็นยังไง รูปร่างกระจกตาเป็นยังไง จะทำเลสิกและ SMILE ได้หรือเปล่า เครื่อง topo เครื่องนี้นะคะ ตอนทำนะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ เราเพียงแต่ต้องจ้องตรงๆ ก็จะมีไฟให้เราจ้องค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที ก็เป็นอันเสร็จกระบวนการแล้วค่ะ ง่ายมากค่ะ พอถ่ายเสร็จนะคะ หมอก็จะมาวิเคราะห์ความแข็งแรงและความหนาของกระจกตาของคุณค่ะนะคะ รวมถึงการที่เราอะใส่คอนแทคเลนส์ไว้นานจนเกินไปหรือเปล่า สรุปก็คือกว่าเราจะรู้ว่าเราจะทำเลสิกและ SMILE ได้หรือเปล่าจำเป็นต้องตรวจเครื่องนี้ค่ะ ใครที่สนใจการทำเลสิกและ SMILE อยากจะหาความรู้ดีๆพวกนี้นะคะ ก็กดติดตามหมอไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้เกี่ยวกับการทำเลสิกและ SMILE นะคะ หรือใครอยากจะถามคำถามหรือพูดคุยกัน สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ